รีวิวชีวิตแต่งงานนิดนึงค่ะยังไม่ถึงอาทิตย์เลยใช่ไหมคะ
รีวิวให้ฟังหน่อยค่ะ
จริงๆก็อย่างที่เรารู้สึกแหละครับ คืออย่างจะเห็นว่าแฮชแท็กที่ยาวๆอ่ะ just wanna live our lives 24/7 365นั่นมันมาจากคำว่า ก็แค่อยากใช้ชีวิตร่วมกันทุกวันทุกเวลา ก็คือการมีงานแต่งก็คือเหมือนกับเพื่อให้ทุกอย่างเพื่อประกาศให้ทุกคนได้รับทราบแล้วต่อไปนี้เราก็ จะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมแบบที่เรา
ถาม moment วันที่เราตอนที่เราร้องไห้ด้วยกันตอนที่มาเจอกันนะครับ
ครับ
ตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไง
ใน feel ตอนนั้นเรา
อ๋อ คือ อ่า คือตอนนั้นเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นข้างหลังอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าความตั้งใจของเราคือเราอยากจะให้ทุกคนจาก ทั้งประเทศหรือทั้งต่างประเทศด้วยเขาสามารถมาร่วมงานเราได้แบบที่เรา ประกาศไปว่ามันคือ new normal คือแบบทุกคนร่วมเป็นสักขีพยานได้ผ่านทาง YouTube ของเราอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ เราก็ตั้งใจว่า4 โมงอะไรเงี้ยบอกว่าเราดูนาฬิกาตอนนั้นคือเราต้องอยู่หน้างานแล้วเราดูนาฬิกา เฮ้ย ทำไมยังไม่มีแบบเราก็เลื่อนโทรศัพท์ดูเฮ้ยทำไมยังไม่มี แล้วก็4 โมง 5 นาทีก็ยังไม่มีอะไรเงี้ยก็เลยรีบโทรตามรุ่นพี่ที่แบบเขามาช่วยดูเรื่องนี้ปรากฏว่าเขามีปัญหาเรื่องการ login เข้าไปใน YouTube ของเรา อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเกิดปัญหามากแล้ว moment นั้นคือผมต้องห้ามเจอแก้วแล้วแก้วอยู่ในบ้านแล้วก็อยู่ในสภาพที่แบบ สมบูรณ์แบบอะเราต้องไม่เห็นมันเป็นธรรมเนียมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่เราต้องวิ่งเข้าไปหาเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่จะรู้เรื่องการ login sign in เกี่ยวกับเรื่อง YouTube อะไรอย่างเงี้ย เราก็ตัดสินใจเอาวิ่งเข้าไปหาเขาแล้วก็ไปช่วยกันหาทางว่าเราจะทำไงให้มันเริ่มไลฟ์ได้สักทีอะไรเงี้ยแล้ว moment นั้นคือ จริงๆ มัน peak มากอะแต่เราสองคนช่วยกันอะช่วยกันแบบใจเย็นค่อยๆคุยค่อยๆแบบ เรารับรู้ถึงความรู้สึกที่แบบเออคู่เราแบบมันดีจังเลยเนาะที่แบบ
ผ่านอุปสรรค
ใน ใน moment ที่มันแบบ peak มากๆแต่เราก็ ไม่ใจร้อนจนเราทะเลาะกันอะไรเงี้ยเพราะถ้าทะเลาะกัน moment นั้นนี่คือ ก็คือ <laughs> พังนะ แล้วเราก็เดินออกมาแล้ว เราก็มารอว่าทุกอย่างมันจะต้อง คือถ้าเกิดทุกอย่างมันโอเคแสดงว่าเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องเริ่มเดินแล้ว
อืม
อะไรเงี้ยแล้วเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเริ่มเดิน แล้วก็โชคดีมากที่ได้โอ๊ตป๊อปว่าเนี่ยเขาสร้างบรรยากาศที่มันสนุกที่มันแบบน่ารักทำให้เราแบบผ่อนคลายไปอะไรเงี้ย แต่พอ รถแก้วรถที่แก้วอ่ะจะต้องลงมาคือขับเข้ามาแล้วพร้อมกับเพลงนั้นน่ะ เราแบบไม่ไหวแล้วจริงๆมันทุกอย่างมันสำเร็จสมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยเราแบบ
น้ำตาก็พรั่งพรู
ใช่ครับเราเห็นป้าที่แบบป้าแก้วที่แบบ เขาก็จะแบบแนวแบบเออต้องใส่ต้องแต่งตัวงี้เลยเหรอต้องพูดอะไรต้องอะไรเงี้ยวันนั้นเขาคือแบบทำทุกอย่างที่พวกเราสองคนอยากได้ เขาเดินเข้าไปกอดแก้วเขาพาขึ้นมาเพื่อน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 หลายๆคนที่แบบ ก็ไม่ได้อยากจะใส่ชุด เต็มขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีสไตล์ของเขาเลยเขาก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อเราหลายๆคนที่แบบ เราก็แทบไม่ได้ hang out ด้วยเลยเขาก็ยอมมาคือภาพมันสมบูรณ์แบบมากจนเราแบบ อั้นไม่อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจ
หลายคนประทับใจกับคำพูดว่าในที่สุดแบบก็หากันจนเจอ
จริงๆเราก็รู้คำถามอยู่แล้วว่าเพราะว่าเราเองก็เป็นคนที่แบบช่วยทาง organize เขาคิดว่า sequence มันมีอะไรบ้างเราก็เตรียมในใจมาประมาณหนึ่งว่าเราอยากจะพูดขอบคุณอะไรเขาบ้างอะไรเงี้ยแต่มันพูดไม่ออก moment นั้นคือผมพูดไม่ออกจริงๆ
ไอสิ่งที่เตรียมไว้ไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดเลยแล้วมันก็ย่อมาเหลือแค่ความรู้สึกนั้นจริงๆที่แบบ ผมมองหน้าเขาแล้วผมรู้สึกว่าเหมือน เป็นพันปีเลยว่าที่เราแบบเดินสวนกันไปมาแล้วแบบ อาจจะไม่ได้แบบคุยกันหรือทักทายกันแต่ว่าวันนี้เหมือนกับเออมันดีมากเลยอะเออมันเจอกันจริงๆอ่ะมันเจอถ้าเจอคนที่ใช่จริงๆ
ได้เจอกัน
ก็จะต้องเป็นแบบนี้แหละในความรู้สึกเราก็คือพากันไปทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เหมือนมาเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่ด้วย
ดึงดราม่าทำไมเนี่ยงงมากเลยอ่ะ
<laughs> กำลังซึ้งอยู่
อ่ะแบบวันนี้แบบสถานะพอมันได้ใช้แบบสามีภรรยามันความรู้สึกมันเปลี่ยนไหมคะมันจั๊กจี้
เปลี่ยนไหมคะ
เหมือนเดิมครับก็คือ เหตุผลที่เราแต่งงานกันได้เพราะว่า เราเป็นความธรรมดาทั้งคู่ที่อยู่ด้วยกันแบบธรรมดามากแล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่างานแต่งที่เกิดขึ้นมันจะต้องพิเศษหรือหวือหวาหรือการแต่งหลังจากแต่งงานมันจะต้อง ดียิ่งกว่าเดิมหรืออะไรผมรู้สึกว่า ความธรรมดานี่แหละที่มันดีที่สุดเพราะว่า ชีวิตคู่มันมีทุกอย่างมันมีทุกรสชาติอะไรเงี้ยครับเราคงไม่ได้ไปคาดหวังว่าแบบโอ้โหหลังจากนี้เราจะต้องแบบดียิ่งกว่าเดิมหรืออะไรผมว่าที่เท่าที่เป็นอยู่ก็คือมันดีมากแล้วเราถึงได้แต่งงานกันอะไรเงี้ยครับ
ให้คำสัญญากับคุณพ่อคุณแม่แก้วยังไงบ้างเขาพูดหรือท่านพูดอะไรกับเรายังไงไหมคะ
เรารู้สึกว่าคำพูด มันไม่ใช่สิ่งที่ น่าเชื่อถือ ครับแต่ว่าการกระทำสำคัญที่สุดอะไรเงี้ยแล้วสิ่งที่เราพิสูจน์ กันมาตลอดระยะเวลาที่เราคบกันคือเราพยายามพิสูจน์ ตัวเองพิสูจน์กันทั้งคู่ว่าเวลาเราอยู่ด้วยกันแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะแล้วผมเชื่อว่า ท่านหรือเพื่อนๆแก้วหรือทุกคนเขาก็ได้สัมผัสน่าจะได้สัมผัสเห็นถึงสิ่งนี้ด้วยตัวเขาเองด้วยการ ความเป็นเราด้วยสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยก็เลย เราไม่ชอบที่จะต้องมานั่งพูดสาบานสัญญาหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่ความเป็นจริงทั้งหมดมันแค่พูดให้เพื่อคนฟังสบายใจเฉยๆแต่ความสำคัญมันคือเราสามารถทำมันได้อยู่เรื่อยๆตลอดไป แล้วเรารู้วิธีด้วยว่าเราทำมันทำไมเราถึงทำมันได้อะไรเงี้ยครับ
ถามถึงดราม่าเรื่องสีผม
ครับ
เขาเครียดขนาดไหนที่เขาโดน
ไม่เครียดเลยครับไม่มีความเครียดเลยครับแล้วก็เราก็ แทบจะไม่เห็นเลยว่า มีดราม่าตรงไหนนอกจากที่ มีการ พาด พาดหัวข่าวเยอะอะไรเงี้ยว่ามีดราม่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆจริงๆผมว่าเป็นเรื่องปกติมากเลยนะที่ความสวยงามของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะเหมือนกับความจริงของทุกคนมันไม่เหมือนกันนะคุณมองแบบ แสงแดดอาจจะเป็นดูเป็นสีส้มเราอาจจะมองเป็นสีเหลืองอะไรเงี้ยฮะความจริงของทุกคนไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้น เรายอมรับได้อยู่แล้วว่าแบบจะใครอาจจะไม่ชอบอาจจะไม่ถูกใจหรืออย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า สิ่งที่เราทำในวันนั้นคือมันเป็นความต้องการของเราทั้งคู่ล้วนๆอะไรเงี้ยฮะเราเองก็เป็นคนที่แบบ ยุให้เขาทำเหมือนกันนะว่าแบบ ทำเลยทำเลยอะไรเงี้ยอยากเห็นเหมือนกันเพราะว่าเขาก็เป็นจริงๆแก้วเนี่ย เป็นภาพที่เห็นทั้งหมดในงานเนี่ย แก้วคือเป็นส่วนสำคัญมากนะในการออกแบบทุกอย่างเขาจะเป็นคนหา reference หาแบบอยากยังไงทำยังไงดีอะไรเงี้ยแม้กระทั่งการแต่งตัวหรือทรงผมอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ มันนี่ว่ะแบบ
แต่ก็มีคนแบบว่าไปช่วยทัวร์ลงกับคนนั้นที่มาเมนเหมือนกันว่าแบบเออก็ควรจะยินดีไปกับเขามากกว่า
เจ๋งอ่ะ ก็ผมว่าก็คงเป็นเรื่องปกติของโซเชียลแหละถ้าเกิดผมว่าถ้าเกิดเรามายืนเผชิญหน้ากันอย่างเงี้ยเราก็คงจะพูดอีกแบบเราว่าเนาะแต่พออยู่ในโซเชียลเราก็สนุกอะไรเงี้ยผมว่าก็คงเป็นเรื่องธรรมดามั้งอะไรเงี้ยแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นผมอยากบอกเลยนะครับว่าแบบ ไม่เป็นไร เป็นเรื่องธรรมดามากที่อาจจะชอบหรือไม่ชอบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่โดยส่วนตัวแล้วเรารู้สึกว่า เจ๋งมากแก้วเป็นคนที่เจ๋งมากที่แบบ
ผ่านมันมาได้
คือตั้งแต่แรกคือไว้ผมยาวนะอยู่ดีๆพอจะแต่งงานตัดผมสั้น เราก็เป็นคนตัดให้
เออ
แล้วก็พอเสร็จอยู่ไปสักพักหนึ่ง ย้อมผมดีไหมอะไรเงี้ยแล้วย้อมไม่ใช่ย้อมทั้งหัวด้วยย้อมครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ย เราชอบมากเรารู้สึกว่าครั้งเดียวในชีวิตเราอยากเห็นภาพนั้นมากๆภาพที่คุณแบบ ผมครึ่งครึ่งขาวครึ่งดำแล้วใส่ชุดไทย แบบเรียบๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามัน เราชอบอยู่แล้วเราสองคนชอบทำอะไรที่แบบ มันคนเขาไม่ทำกันหรือว่าไม่คาดคิดกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกสนุก
อย่างสีผมนั้นมันมีความหมายพิเศษอะไรไหมคะว่าจะอยู่ด้วย
ได้
หรือว่าเขา
กันไปจน
reference มาจากไหน
ชอบลุคนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่มีความหมายนะครับแต่คือตอนแรกผมก็กะทำด้วยว่าแบบครึ่งของแก้วครึ่งหน้าครึ่งหลังใช่ป่ะ
เออ
เราอะครึ่งซ้ายครึ่งขวาอะไรเงี้ยมีความเป็นหยินหยางอะแบบขาวดำอะไรเงี้ย
เออ
แต่เรารู้สึกว่าหน้าเรามันไม่ให้อะไรเงี้ยหน้าแก้วยังเฟี้ยวฟ้าวได้อยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเราธรรมดาดีกว่าอะไรเงี้ย
นอกจากชาวเน็ตที่เขาตื่นตูมกันแต่ทางผู้ใหญ่ฝั่งเราเลยไม่ได้มีใครมีปัญหาอะไรกับทรงผมสีนี้เนาะ
ไม่มีเลยครับไปดูม้าได้ม้าแก้วเองเขาก็แบบเพิ่งคอมเมนต์ล่าสุดเขาชอบมากอะไรเงี้ยครับ
อย่างตัวแก้วเองก็บอกมาบอกว่ากิริยามารยาทมันก็สำคัญกับสีผมเนาะอะไรอย่างเงี้ยตัวเขาเอง
เขาออกมาทวิตเตอร์โต้กลับ
เขาพูดลอยๆครับ
พูดอะไรหรอไม่ลอยหรอก
<laughs>
เออไม่น่าลอย
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรฮะ
แต่ช่วงที่เขาแบบ อ่านคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ยเขาไม่ได้มีแบบมาห่วงกับเราใช่ไหม
ปล่อยผ่านไม่
เราก็คุยกันเราก็ เห็นตลอดครับคือส่วนมากจะมีคือด้วยความยุ่งมากในงานเราจะไม่ได้ถือโทรศัพท์ขนาดนั้นแต่ว่าก็มีคนรอบข้างนี่แหละที่คอยบอกเอ้ยมันเป็นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยผมว่า เอาตรงๆนะก็เป็นเรื่องปกตินะเวลาที่แบบมันเกิดกระแสอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยทุกคนก็จะต้องพูดถึง ไม่ใช่แค่แบบคนจากทางบ้านคนในงานก็ด้วยอะไรก็ด้วยอะไรเงี้ยแต่ ถามว่ามันมีผลอะไรต่อเรามากขนาดไหนเราก็รู้สึก entertain เฉยๆครับ entertain กับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ดีนะครับถือว่าเป็นการช่วยโปรโมทงานช่วงเย็นที่เราอยากจะให้ทุกคนมาร่วมอยู่แล้วใช่ไหมผ่านออนไลน์อะไรเงี้ยครับ อืม
เป็นงานแต่งที่แบบปิดปลายปีนี้แบบสวยงามเลยคนก็ชม
โอ้ยขอบคุณมาก
ว่าจัดได้ดีมาก
ก็ต้องชมคนที่มาช่วยเราทั้งหมดแหละ มันสุดยอดจริงๆอ่ะ ผมได้รับความช่วยเหลือเยอะมากเราทั้งสองคนได้รับความช่วยเหลือเยอะมากจากทั้งผู้ใหญ่จากทั้งเพื่อนๆจากทั้งทีมที่แบบ offer เข้ามาว่าเอ้ยเดี๋ยวอย่างทีมลดาวันอย่างเงี้ยครับที่แบบจัดทุกอย่างออกมาได้สวยแบบเกินเบอร์เล่นใหญ่มากคือความตั้งใจผมกับแก้วจริงๆนะตั้งแต่แรกเริ่มเราอยากจะจัดงานเล็กมากๆแบบไม่อยากใช้เงินตังค์ใช้ตังค์เยอะกับเรื่องนี้เรารู้สึกว่า ก็แค่เป็นพิธีหนึ่งแล้ว ก็ให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็จบอะไรเงี้ยแต่คือแบบโอ้โหรัฐบาลเล่นใหญ่มากจุดพงจุดพลุอะไรเงี้ยเราก็ขอบคุณมากจริงๆคือ ที่สุดแล้วก็คือคนในงานหรือคนที่ได้เห็นได้ชมเขาก็มีความสุขกับเราไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ